Audio Jungle.
นวัตกรรมการศึกษา Sea Turtle โดยคุณครูพชร มหาชีวสกุล โรงเรียนอินบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง ความเป็นมาและความสำคัญ การจัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ coding เป็นการเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นทักษะในอนาคตที่ประเทศไทยและต่างประเทศให้ความสำคัญ โดยหลายประเทศบรรจุไว้ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาภาคบังคับ รวมทั้งประเทศไทยที่เห็นความสำคัญและบรรจุไว้ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทักษะด้านการสร้างสรรค์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เป็นทักษะที่สำคัญมากสำหรับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาประเทศ ไปสู่ยุคของประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ที่นักเรียนจะต้องพัฒนาความคิด สร้างสรรค์ผ่านการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบ มีโอกาสฝึกฝน และใช้งานสื่อและอุปกรณ์จริง เพื่อใช้ในการสร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรม เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนอินบุรีในปัจจุบัน จากการวิเคราะห์ข้อมูลตาม flowchart หรือแผนผังรายงานการดำเนินการวิเคราะห์การจัดการเรียนรู้ coding และองค์ประกอบอย่างเป็นระบบ พบว่านักเรียนโรงเรียนอินบุรี ยังมีทักษะด้านการ coding ไม่มากเท่าที่ควร ครูผู้สอนจึงได้มีการดำเนินงานตามแผนงาน และสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Sea Turtle เพราะจากการพูดคุยกับนักเรียน พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับการท่องเที่ยวทะเลเชิงอนุรักษ์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามความสนใจอย่างเต็มศักยภาพ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาการคำนวณ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สอง เพื่อจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการโดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ Sea Turtle สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Sea Turtle ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น นวัตกรรมการศึกษา Sea Turtle สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ตัวแปรตาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาการคำนวณ โรงเรียนอินบุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักการทฤษฎีแนวคิดในการพัฒนา นวัตกรรมการศึกษา ความหมายของนวัตกรรมการศึกษา แนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับนวัตกรรมการศึกษา ลักษณะของนวัตกรรมการศึกษา กระบวนการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา การเรียนรู้ coding coding ในหลักสูตรการศึกษา ความสำคัญของการเรียนรู้รูปแบบ coding การออกแบบแนวทางการพัฒนา ในการพัฒนานวัตกรรมสื่อการเรียนรู้ Unplugged Coding Sea Turtle สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรม โดยใช้หลักการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และการออกแบบนวัตกรรมเป็นไปตามโมเดลการจัดการเรียนรู้พัชระโมเดลดังนี้ P Planning การวางแผน A Analyze Learner การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล C Cooperation ความร่วมมือ H Human Relationship ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ A Active การเรียนรู้แบบลงมือทำ R Rationalization การใช้เหตุผล A Achievement ความสำเร็จ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งกับครูมิวบทเรียนนี้มีชื่อว่า Sea Turtle หรือว่าเต่าทะเล เต่าทะเลเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานจัดเป็นสัตว์เลือดเย็น ซึ่งมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมครับ อาศัยอยู่ในทะเล หายใจด้วยปอด มีกระดองแข็งปกคลุมทั่วร่างกาย ลักษณะเป็นเกล็ด ในปีที่ผ่านๆมาครับ เต่าทะเลเนี่ยมักจะตายด้วยฝีมือมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเศษพลาสติกบ้าง เศษแก้วบ้าง หลอดดูดน้ำบ้าง หรืออวนหาปลา เต่าเผลอกินเข้าไปครับ แล้วไม่สามารถย่อยได้ จึงทำให้เต่าตาย
Facebook ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเป็นนักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ อาจารย์ได้โพสต์ภาพและข้อความใน Facebook ส่วนตัวภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
เต่าทะเลตายแล้วดูสภาพมันคือพันไปด้วยเชือกด้วยขยะต่างๆนะคะ บางตัวเนี่ยมันเจ็บหนักมากแล้วมันก็คลานขึ้นมาเกยตื้นก่อนจะตายไป อาจารย์บอกนะคะว่าวันเดียวเนี่ยมีเต่าตายถึงสามตัว แม้เจ้าหน้าที่จะช่วยกันอุ้มไปรักษาถึงมือหมอ แต่ก็ไม่สามารถช่วยเต่าเอาไว้ได้ เต่าสามตัวที่ตายแต่ก็หมายถึงลูกเต่าหลายพันตัวที่ไม่มีโอกาสเกิดอีกแล้ว เต่าเหล่านี้ต้องมาตายจากขยะในทะเล ซึ่งเกิดจากฝีมือของมนุษย์ที่กำลังทำลายเต่าทะเลไทยจนย่อยยับ นี่เป็นข้อความที่อาจารย์โพสต์ไว้นะคะคุณผู้ชม
วันนี้เราจะมาจำลองเป็นเจ้าเต่าทะเลดูครับ เราจะต้องว่ายน้ำไปถึงจุดปลอดภัยนะครับ คือพื้นที่ปลอดภัย โดยที่เราเองก็จะต้องหลบเศษพลาสติก เศษถุง เศษหลอด เศษขยะไปด้วย การเล่นเนี่ย เราจะต้องวางคำสั่งให้เต่า โดยเราจะให้เต่าไปยังจุดหมายแบบนี้นะครับ เมื่อถึงจุดแยกหรือจุดเลี้ยวนะครับ เต่าจะต้องหันหัวไปทางซ้ายหรือขวา เพื่อที่จะไปยังจุดหมาย ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะใช้บัตรคำสั่งที่เป็นการเขียนโปรแกรมขึ้นมาแล้วจริงๆ ได้แก่คำสั่งเดินหน้า คำสั่งหันซ้าย คำสั่งหันขวา โดยมีข้อที่เราจะต้องระวังดังนี้นะครับ บทเรียนนี้มีแค่สามคำสั่งนะครับ มีแค่เดินหน้า หันซ้าย หันขวา นั่นหมายความว่าจะไม่มีเดินไปทางขวา เดินไปทางซ้าย เดินขึ้น หรือเดินลงนะครับ เราจะใช้คำสั่งเดินหน้าเป็นหลัก โดยที่เราจะต้องดูทิศทางของหัวเต่าเป็นหลักด้วย และสุดท้ายคือคำสั่งหันซ้าย หันขวา ไม่ใช่การเลี้ยวนะครับ เราคิดถึงตอนที่เราเรียนลูกเสือนะครับ ทั้งหมดซ้ายหัน ทั้งหมด ขวา หัน เราแค่หันหน้าใช่ไหมครับ ไม่ใช่การเลี้ยว สเต็ปการทำ เราจะต้องวางแผนก่อนว่าเราจะให้เต่าเดินไปยังจุดหมายหรือจุดปลอดภัยอย่างไร เราอาจจะวางแผนได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำแผนนี้มาเขียนในรูปแบบผังงานหรือ flowchart เมื่อเราวางแผนเส้นทางในการว่ายน้ำของเต่าไปสู่จุดปลอดภัยแล้วนำมาเขียน flowchart แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการเขียนโปรแกรมครับ ในคำสั่งแรกเราสั่งให้เต่าเดินหน้าใช่ไหมครับ เราก็จะต้องติดคำสั่ง move forward ก็คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หนึ่ง ช่อง คำสั่งที่ สอง ของผังงานก็ยังคงอยู่ในคำสั่งเดินหน้าใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะติดคำสั่ง move forward ให้เต่าเดินเคลื่อนที่ไปข้างหน้า คำสั่งที่ สาม เป็นอะไรครับ ใช่แล้วครับ คำสั่งที่ สาม เป็นคำสั่งเดินหน้า เราก็ยังคงจะติดคำสั่ง move forward ให้เต่าเดินเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อครับ คำสั่งที่ สี่ สังเกตดีๆตรงนี้นะครับ การหันไม่ใช่การเลี้ยวนะ การหันขวาก็คือการหันหน้าไปทางขวาแบบนี้นะครับ เราก็จะติดคำสั่ง turn right ครับ หลังจากนั้นใกล้ถึงจุดปลอดภัยแล้ว เราจะใช้คำสั่งเดินหน้าอีกหนึ่งก้าวหรือใช้คำสั่ง move forward แบบนี้นะครับ เป็นอันจบภารกิจส่งเต่าสู่จุดปลอดภัยครับ นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าผังงานกับการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจะสอดคล้องกัน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ TikTok หรือเกมต่างๆ ก่อนที่เขาจะเขียนโปรแกรมได้ เขาจะต้องเขียนผังงานก่อนครับ มันก็จะสะท้อนให้เราเห็นว่า การที่เราจะเขียนโปรแกรม หรือทำเกมขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนั้นจำเป็นต้องมีการวางแผนอย่างเป็นลำดับขั้นตอนก่อนครับ ในใบงานนะครับ เราก็วางแผนทีละ step ก่อน โดยที่เริ่มจากการเขียนเส้นทางลงบนแผนที่ก่อน หลังจากนั้นนำมาทำเป็น flowchart หรือผังงานนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่การเขียนโปรแกรมครับ บทเรียนนี้ทั้งหมดคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ นักเรียนคนใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถถามครูได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ครูขอไปเที่ยวต่อกันนะครับ แล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้นวัตกรรมการศึกษา Sea Turtle สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ส่งผลให้นักเรียนร้อยละร้อยมีผลการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน โดยก่อนการใช้นวัตกรรมคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดห้าสาม คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดหกห้า และหลังการใช้นวัตกรรมคะแนนเฉลี่ย สิบหกจุดสี่ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ด้านความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการศึกษา Sea Turtle ของคุณครูพชรมหาชีวสกุล ประกอบด้วยข้อคำถาม ห้า ด้านคือ ด้านความรับผิดชอบ ด้านเทคนิคการสอน ด้านความเป็นครู ด้านการส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ตนเองและเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และด้านสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจต่อคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการศึกษา Sea Turtle ของคุณครูพชรมหาชีวสกุล ในภาพรวมอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดห้าสาม ในกรณีจำแนกเป็นรายด้านพบว่า นักเรียนมีความพึงพอใจต่อคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการศึกษา C-Total ของคุณครูพชร มหาชีวสกุล ความเป็นครูมากที่สุด โดยมีความพึงพอใจในระดับมาก โดยคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง และนักเรียนมีความพึงพอใจต่อคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการศึกษา C-Total ของคุณครูพชร มหาชีวสกุล ด้านสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้น้อยที่สุด โดยมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก โดยคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกสอง